นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น มาโอกาสนี้ เป็นโอกาสฟังธรรม เป็นโอกาสปฏิบัติบูชา นั่งสมาธิภาวนา การนั่งสมาธินี้ให้พากัน ตั้งสัตย์อธิษฐานในใจของตนลงไป ว่าชั่วเวลาที่เรานั่งสมาธิฟังธรรมอยู่ เราจะเป็นผู้มีสติ ระลึกได้ ไม่ปล่อยให้จิตใจคิดฟุ้งซ่านไปในที่ต่างๆเราจะเอาจิตใจให้สงบระงับตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาจริงๆ การนั่งสมาธินี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิ การนั่งขัดสมาธินี้ให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเอามือขวาวางทับมือซ้าย ตั้งกายให้เที่ยงตรง หลับตานึกภาวนาพุทโธ พร้อมกับการได้ยินได้ฟัง การฟังธรรมนั้น ให้ตั้งใจให้ดี คือว่าอุบายธรรมใดที่มันถูกกับจิตใจของเรานั้นมันจะซึมซาบเข้าไปในจิตใจ เราก็จำเอาอุบายธรรมนั้นๆแม้จะเป็นคำเดียวก็ตาม นำไปไกล่กรองพินิจพิจารณา ชำระจิตใจภายในนั้นให้สงบระงับตั้งมั่น อันนี้ได้ผลดี ถ้าหาว่าเราฟังเรื่อยไปอะไรก็ไม่ได้เรื่อง จบแล้วก็จำอะไรไม่ได้ สู้จดจำเอาอุบายธรรมคำใดคำหนึ่ง อันมันถูกกับจริตจิตใจภายในของเราแล้วนำเข้าไปสอนใจของเรา จิตใจของเรานั้นต้องตัวเองสอนใจของตัวเอง คนอื่นนั้นก็เป็นแต่ผู้แนะนำสั่งสอนหรือว่าพระพุทธเจ้าก็เป็นผู้ตรัสผู้เทศนา สาวกในครั้งพุทธกาลท่านก็จับจุดเอามาสอนใจของท่าน จนได้บรรลุมรรคผลเห็นแจ้งพระนิพพาน ตามพระพุทธเจ้าไปสู่นิพพานได้ หรือคำหนึ่งท่านว่าท่านตรัสไว้ว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตน คำว่าเป็นที่พึ่งก็คือว่าอุบายธรรมใดๆในทางพุทธศาสนาเราเอามาสอนจนจิตใจของเราสงบระงับ ตั้งมั่นรู้แจ้งเห็นจริง ตามสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน จึงชื่อว่าตนเป็นที่พึ่งของตน พึ่งภายนอกพึ่งภายใน เรียกว่าตนเป็นที่พึ่งของตนได้ ผู้ใดก็ตามถ้าจิตสงบตั้งมั่นจนมีปัญญาพิจารณารูปนามกายใจของตนเอง จนให้เห็นแจ้งใน หลักอนิจจังทุกขังอนัตตาชื่อว่าตนเป็นที่พึ่งของตน เมื่อจิตใจสงบระงับตั้งมั่นจนมีปัญญามีความเฉลียวฉลาด ถูกต้องตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ท่านตรัสไว้ว่าหนทางหรือว่าทางที่จะไปสู่ นิพพานนั้นเรียกว่ามรรคแปด มีสัมมาทิฏฐิ เป็นต้น เมื่อเดินตามทางมรรคแปด เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา เป็นทางดำเนินเดินเข้าไปสู่ความสงบ สงบกายสงบวาจาสงบจิต จึงจะถูกต้องตามทำนองของธรรม ท่านจึงรวมย่นย่อเข้ามาว่า จิตใจคนเรานี้ให้ดูอาการสองอย่าง ดวงจิตดวงใจ ดวงในนี้ให้ชื่อว่าดวงจิตผู้รู้อยู่ จิตใจดวงผู้รู้อยู่นั้นไม่ใช่รูปร่างกายตัวตนคนเหล่านี้ ดวงจิตผู้รู้ไม่ใช่โลกมันเป็นนามธรรม มีแต่ชื่อพูดได้ แต่จะเอามาให้เห็นเป็นก้อนเป็นหน่วยสีสันวรรณะไม่มี แต่เมื่อตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสกายถูกต้องโผฏฐัพพะแล้วก็ไปรู้อยู่ที่จิตใจผู้รู้นั่นแหละ เพราะจิตใจดวงนี้มีอยู่ภายใน มีอยู่ในตัวมีอยู่ในใจ มีอยู่ในปัจจุบันนี้เวลานี้ นี้ให้รวมเข้ามาตั้งตรงนี้ อันนี้จะต้องรวมสงบมาตั้งที่นี้ จนเห็นแจ้งว่าสังขารจิตสังขารปรุงแต่งภายนอกนั้น อย่าได้ตามไป ตามไปไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าใครหลงไปเท่าไรก็หลงมากเท่านั้นแหละ หนักเข้าก็เรียกว่าหลงจนกลับ จิตกลับใจไม่ได้ เพราะสังขารมารกิเลสมาร ขันธมารมันรวมอยู่ในสังขารจิตนั้น ตรงแต่งคิดนึกอะไรต่อมีอะไร มันเป็นความโกหกพกลมในกิเลสมารสังขารมารนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงว่าให้ละประหารทิ้งละทิ้ง คืออย่าได้ตามไปอย่าได้หลงไปตาม สังขารมาร หรือว่าละวางสังขารมารเสียแล้วก็มาอยู่ในจิตใจดวงผู้รู้อยู่ ภาวนาพุทโธพุทโธอยู่ที่นี้ ที่นี้กับที่โน้นนั่นเรียกว่าคนละอย่าง นี่ก็หมายถึงจิต จิตดวงผู้รู้อยู่ที่นี้ แล้วมันอยู่ที่นี้มาตั้งแต่ก่อนเกิดหรือตั้งแต่เราเกิดมา ตั้งแต่นอนอยู่ในท้องแม่นะ จิตผู้รู้อันนี้แหละถ้าอยู่ในภพก่อนหนหลัง ถ้าเป็นคนก็ตายจากคนคนนั้นแล้วชาติก่อนแล้วจะกี่ภพกี่ชาติก็ตาม ดวงจิตผู้รู้อันนี้มันก็มายึดเอาถือเอา ร่างกายสังขาร ขาสองแขนสองศีรษะหนึ่งมีหนังหุ้มอยู่ อันนี้แหละมันมายึดมาถืออยู่นี่ เมื่อมายึดถือแล้วก็เข้าใจผิดคิดหลงไปตาม ของผู้ไม่ภาวนานั้น มาเข้าใจว่าตัวร่างกายนี่เป็นของเราเป็นตัวเรา มาหลงยึดหลงถือเอา แท้จริงร่างกายนี้มันเป็นเรือนร่างเท่านั้นแหละ เหมือนบ้านเรือนเป็นที่อยู่อาศัยของคน เจ้าของบ้าน ส่วนคนนั้นมันอยู่ภายในนั้น เรือนร่างของจิตใจก็คือตัวเราทุกคนนี่ มีจิตอยู่ภายในนี้ เข้าออกลุ่มหลงมัวเมาอยู่อย่างนี้แหละ เวลาภาวนาท่านจึงไม่ให้หลงไหลไปในที่ต่างๆให้รวมให้สงบเข้ามา ฝึกจิตตรงนี้ให้มีสติความระลึกได้ ให้มีสมาธิคือว่าตั้งใจให้มั่น ทำอะไรให้มีความมั่นคงในใจ เชื่อแน่มั่นคง ทำใจดวงนี้ให้หนักแน่น อย่าได้เป็นคนใจงอนแง่นคลอนแคลน เรียกว่าสมาธิตั้งจิตมั่นคือว่าตั้งใจให้มั่นคงลงไป ให้ใจสงบตั้งมั่นจนมีปัญญามีความเฉลียวฉลาดสามารถอาจหาญ ไม่ท้อแท้อ่อนแอไม่กลัวเหน็ดกลัวเหนื่อยกลัวเมื่อยกลัวหิวไม่กลัวตาย ตายนั้นคิดให้เห็นไว้ ภาวนาดูให้มันแจ้งในใจ เมื่อถึงเวลาตายแล้วอยู่ที่ไหนก็ตาย หลบหลีกไม่ค่อยจะได้ แล้วเรา คนไหนก็ตามจะเลือกเอาตามใจชอบว่าข้าพเจ้าจะตายแบบนั้นจะตายแบบนี้ แบบที่ไม่ดีข้าไม่ตายข้าจะตายแบบดีๆอันนี้มันเป็นเพียงสังขาร สังขารมารกิเลสมาร เวลามันจะตายเข้าจริงๆกลางถนนก็ตายได้ ยืนอยู่ก็ตายได้นั่งอยู่ก็ตายได้นอนสบายอยู่ก็ตายได้ แล้วตายอุปัทวเหตุต่างๆสิ่งที่จิตใจไม่ชอบแหละ แต่มันก็ตายกันอยู่ เยอะแยะเสียด้วย ดังนั้นไม่ต้องไปลุ่มหลงมัวเมาไม่ต้องกลัวตาย นั่งภาวนาให้ดีรวมจิตรวมใจให้สงบมาอยู่ จิตไปไม่เอาละทิ้งเอาจิตอยู่ อันนี้มันเป็นเพียงอุบายหรือนโยบาย ความจริงแล้วจิตมันอยู่ จิตใจผู้รู้อยู่ในตัวเราทุกคน ไม่ได้ไปไหน นับตั้งแต่มาปฏิสนธิวิญญาณ คำว่าปฏิสนธิวิญญาณคือจิตที่มาก่อตั้งยึดเอาถือเอารูปนามกายใจตัวตนอันนี้ ก้อนเลือดก้อนเนื้ออันนี้ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่อยู่ในครรภ์มารดา เรียกว่าปฏิสนธิยึดเอาถือเอา ตั้งแต่นั้นแล้วมันไปไหนไม่ได้ละบาน จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะไปจะทำบุญทำบาปมันก็เอารูปประขันร่างกายนี่แหละไป มันติดอยู่ที่นี่มันยึดอยู่ที่นี่ถืออยู่ที่นี่ ที่เราว่าจิตไปโน่นไปนี่เนี่ยความจริงมันเป็นแต่กิริยาอาการที่ว่าไปครับ คล้ายๆกับเรามีลูกกตาคนตาดี เวลาเลือนตาก็ ไปจนไกลจนสุด ลูกกตา แต่ว่าตามันไม่ได้ไปตามันอยู่ที่เก่า ฉันใดใจของคนเรามันคิดไปไหนไปไหนก็ตามมันแค่ความคิดเท่านั้นแหละ ถ้าจิตผู้ภาวนาอยู่พุทโธอยู่ไม่หลงไหลไป มันก็ดับอยู่แค่นั้น เหมือนไฟมันเกิดขึ้นใครดับได้มันก็อยู่แค่นั้นแหละถ้าดับไม่ได้มันก็ลุกลามไป จิตนี้เมื่อมันหลุดลอยออกไปไม่อยู่ในเนื้อในตัวมันก็เหมือนกับว่ามันไป แท้ที่จริงมันอยู่ที่นี่แหละ เมื่ออะไรมาถูกต้องเข้าเอาละบัด รู้สึกขึ้นมา เพราะมันอยู่ที่นี้มันนั่งเฝ้านอนเฝ้าร่างกายกองกระดูก มันหลงกองกระดูก300ท่อนของมันเอง จิตใจหลงจิตอวิชชาจิตไม่ภาวนาจิตไม่ละกิเลส มันจึงได้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อนไม่จบไม่สิ้นสักที บัดนี้เวลานี้เป็นเวลา นั่งภาวนาให้ใจมันนั่ง ถ้านั่งแต่รูปร่างกายใจไม่นั่งก็เท่านั้น จิตผู้รู้ให้อยู่ในใจ ให้รวมให้สงบมาตั้งมั่นลงไปในจิตใจให้ได้ที่เราว่าไม่ได้ทำไม่ได้ คือว่าไม่ตั้งใจให้เต็มที่ ถ้ายกจิตใจของตนขึ้นมาตั้งใจให้เต็มที่ภาวนาจริงๆเอาให้มันจริงลงไป จนมันเต็มที่เต็มฐาน เต็มฐานที่ตั้งสมาธิภาวนา จนจิตใจสงบตั้งมั่น อยู่ในตัวในใจ มันก็ไม่หลงไปแหละไม่หลงไปที่ไหน มันภาวนาอยู่นึกอยู่น้อมอยู่ในคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์ มองเห็นความลุ่มหลงมัวเมาในจิตใจนี้ได้ตลอดเวลา สิ่งใดควรละก็รีบละออกไป ให้มันหมดไปใสสะอาดภายในจิตใจ กิเลสความโกรธกิเลสความโลภกิเลสความหลงนั้นให้ ละให้วางบ้าง เพราะว่าเคยลุ่มหลงมัวเมามาอย่างนี้นับไม่ถ้วนแล้ว พระพุทธเจ้าพระองค์จึงตรัสว่าอเนกชาติ อเนกอนันต์เรียกว่ามากมาย นับภพนับชาตินับกับนับกันนับอย่างไรก็ไม่ได้ละ แม้พระองค์เองเมื่อยังไม่ได้ตรัสรู้ก็ลุ่มหลงมัวเมาเหมือนพวกเราทั้งหลายนี่แหละ เมื่อพระพุทธเจ้าบำเพ็ญบารมีเต็มรอบแล้วมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ละกิเลสความโกรธให้หมดไปแล้วละกิเลสความโลภให้หมดไปแล้วละกิเลสความหลงให้หมดไปแล้ว กิเลสสามกองไม่อยู่ในใจของพระองค์ชื่อว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ตัดกิเลสตัดตัณหามานะทิฏฐิตัดทุกอย่าง ละกิเลสพร้อมทางวาสนา วาสนากิริยากายวาจาอันใดไม่ถึงกับว่าเป็นกิเลส ถึงกระนั้นพระองค์ก็เลิกได้ละได้ พระพุทธเจ้านั้นจึงชื่อว่า ทั้งกิริยามารยา ทั้งการตรัสการแสดงอะไรเรียกว่าสวยงาม หมดทุกอย่าง สิ่งที่ไม่ดีนั้นแล้วว่าไม่มี มีแต่สิ่งที่ดี พระองค์เลิกได้ละได้จริงๆมีความอดความทน อดทนที่สุด ไม่มีมนุษย์ คนไหนเทวดาอินทร์พรหมที่ไหนจะมีความอดทนเหมือนพระพุทธเจ้า นั่งสมาธิภาวนา7 วันท่านก็นั่งได้15 วันท่านก็นั่งได้ เดินจงกรม7 วันท่านก็เดินได้ อดทนที่สุด อดไม่เสวยอาหารไม่กินข้าว49 วันท่านก็อดได้ เรากินน้อยหนึ่งก็ตายแล้ววันนี้มันอาหารไม่พอ พระพุทธเจ้าทำไมท่านอดได้ คือว่าจิตนะ ไม่ใช่เพียงร่างกายมันอดอย่างเดียวจิตมันเกิดธรรมปีติ มีความยินดีในธรรมในสิ่งที่ดี ที่พระองค์บำเพ็ญมา บำเพ็ญอยู่ มันมีธรรมปีติ ธรรมปีติสุขังเสติ เมื่อมีความปีติมีความยินดีพอใจใน กิจกรรมที่พระองค์ประกอบกระทำ ไม่มีเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิว อันนั้นเป็นส่วนของพระองค์แม้พวกเราทั้งหลาย ก็ขอให้ตั้งใจนั่งสมาธิภาวนาทำความเพียรละกิเลส สงบกายสงบวาจาสงบจิตตั้งมั่นลงไป จนจิตใจเกิดความปีติยินดี เห็นอานิสงส์แห่งการปฏิบัติธรรมะภายในจิตใจของตน มันจะมีความสุขจิตสุขใจ เมื่อมีจิตใจอันมีความสุขสบายภายในร่างกายก็พลอยสบายไปด้วย มันเกี่ยวโยงกันอยู่ ถ้าหากว่าเราไม่สังเกตไม่มีปัญญาก็ไม่รู้ถ้าสังเกตมีปัญญา ดูอย่างหยาบๆมาสู่ความละเอียด อย่างว่าคนเราเมื่อมีจิตใจสบายร่างกายหน้าตาอะไรก็สบาย หรือคนไม่มีเรื่องราวอะไร จะเป็นคนธรรมดาก็ตาม ไม่มีทุกข์ร้อนอะไรหน้าตาเขาก็ดี แต่ถ้าว่าในใจมันมีความทุกข์ความเดือดร้อน ลูกตายเสียเมียตายจากผัวพลัดพรากจากกันไปพ่อแม่พี่น้องอะไรเรื่องยุ่งยากอะไรมันเกิดขึ้น ทีนี้มันทุกข์ใจล่ะ ใจกิเลสอันนั้นมันทุกข์ หน้าตาก็เรียกว่าทุกข์ ร่างกายก็เป็นทุกข์ ทุกข์ไปหมด มันมาจากจิต จิตไม่ภาวนาละกิเลสมันทุกข์อย่างนั้นแหละ จิตของผู้ใดภาวนาละกิเลสยังละไม่ได้ก็เพียรพยายามจะละ สิ่งใดได้เลิกละมาแล้วก็ให้มันเด็ดขาดลงไป เอาจริงเอาจังทำอะไรเรียกว่าทำจริงๆ จิตภาวนาพุทโธก็เอาให้มันแน่วแน่จนจิตมันไปไหนไม่ได้ อยู่แน่วในจิตใจนั่นเรียกว่า ตั้งใจความตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนานั้น เป็นความสุขกายสบายใจ ของผู้ปฏิบัติ จงพากันตั้งอกตั้งใจประกอบ ความเพียรภาวนา ให้มีสิ่งระลึกอยู่ในใจ ให้ใจตั้งมั่น ไม่ใช่ให้ใจตั้งมั่นอย่างเดียวหมายถึงจิตใจต้องตั้งมั่นจริงๆทำจริงๆละจริงๆวางจริงๆเอาให้มันจริง เมื่อจิตใจมันจริงอะไรมันก็จริงไปหมดละ เพราะว่าในตัวคนเหล่านี้ทั้งหมด พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า จิตใจเป็นใหญ่เป็นประธาน จะสำเร็จลุล่วงไปได้ก็อยู่ที่ใจนี่ อันส่วนโลกปกาขันร่างกายอันมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบนี้ อันนี้เปรียบเหมือนดังว่าเป็นลูกตุ๊กตาก็ว่าได้ จิตใช้ทำอะไรมันก็ทำไปตามเรื่องมันไม่รู้หรอก มันผู้รู้มันอยู่ในจิต จิตภาวนาจิตสงบจิตตั้งมั่นจิตมีศรัทธา ความเชื่อความเลื่อมใสในทานศีลภาวนา ก็พากายวาจาจิตของตนทำดีประพฤติดี ไปตามคุณธรรม มันขึ้นกับจิตใจดวงผู้รู้ผู้เห็นผู้ฟังธรรมอยู่นี่แหละ จิตกับรูปมันคนละอย่างแต่ว่ามันอาศัยกันอยู่ อาศัยกันอยู่ที่นี่ แต่มันคนละอย่างมันไม่รู้แต่ว่าผู้รู้มันเป็นจิต จิตนั้นเมื่อ ยังมีกิเลสความโกรธโลภหลงอยู่มันก็ความโกรธโลภหลงเนี่ยมัน แทรกซึมอยู่ในจิตนั้น เหมือนกับน้ำที่ใสสะอาดน้ำฝนถ้าเราเอาสีไปหยอดลงไป จะเป็นสีใดก็ตามน้ำมันก็แดงไปสีแดงก็แดงสีดำก็ดำสีเขียวก็เขียวไป สีนั้นเปรียบเหมือนกิเลส น้ำเป็นของใสสะอาดแต่สีแทรกลงไปก็ไปตามกิเลสนั่นแหละตามสีนั้น เวลาภาวนา ทำใจให้สงบตั้งมั่น อย่าได้พลั้งเผลอมีสติระลึกโย ระลึกโยในใจ มีสมาธิคือจิตตั้งมั่นลงไป ดวงจิตผู้รู้อยู่ที่ไหนรวมจิตใจปักมั่นลงไป หรือว่าปักหลักสู้ ปักหลักลงไปตั้งใจลงไป สัจจะในใจมีอธิษฐานในใจให้มี เมื่อมีสัจจะมีอธิษฐานอยู่ในใจ จิตใจก็สงบระงับตั้งมั่นอยู่ในธรรมปฏิบัตินั่นนั้น นี่เป็นอุบายที่เราจะต้อง ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนา ให้ได้เต็มที่เต็มฐาน ให้มีความสามารถอาจหาญขึ้นมาในจิตใจของเรานั้น เพราะว่าถ้าใจมีศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส ตั้งใจจริงๆมันได้ทั้งนั้นแหละ ไม่ต้องไปถามใครถามหัวใจของตัวเองนั่นแหละถ้ามันตั้งใจทำจริงๆมันก็ได้ มัวแต่ท้อแท้อ่อนแอกลัวตายอยู่มันก็ทำไม่ได้ ฉะนั้นอุบายธรรมต่างๆที่กล่าวมานี้ เมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติ ก็คงได้รับความสุขความเจริญ เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลัง